ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง มื้อนี้ยายนุ้ยหัวล้านมาหาเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เด้อจ้าเด้อแต่ว่าก็มีผู้เพิ่นก็
เอาเข้ามาให้เพิ่นรู้จักให้เราเห็นหน้า
มานำคือกัน เออ ไปเข้าไป
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภคือกัน
ขอได้ได้ก็ได้นั่นดอกกูเขาให้เบิด
อันเออ พ่อผู้ใหญ่เด้
เราเด้อ
สิเป็นพ่อผู้ใหญ่ในอนาคตเด้อน่ะ
แม่น
อ่าพ่อผู้ใหญ่ในอนาคตเด้อน่ะ เออ
อยากอยาก
แม่น
โดนปากเราตัว
พ่อผู้ใหญ่กับพ่อผู้ซอยเพิ่นมาพี่น้อง เออพ่อผู้พ่อพ่อผู้ใหญ่กับพ่อผู้ซอยเพิ่นมาไปเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นไอ้
ยายเอ้ยความอยาก
ที่พึ่งทางใจของ ชาวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ผู้ใดมาเพิ่นก็มานี่ล่ะขอโชคขอลาภขอโชคขอพร อยู่นี่เบิดเด้อพี่น้องเด้อเรา เว้าง่าย เออเราเว้าง่าย
เราตาหามันเลยเนาะ
เอ้ยเพิ่นบ่ธรรมดาเด้เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์อะ บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องแต่ว่ายายนุ้ยเชื่อเด้อพี่น้องเด้อยายนุ้ยเชื่อ
แม่น
จ้า ความเชื่อส่วนบุคคลแต่ยายนุ้ยเชื่อเด้อ
บังคับกันเตียบ่ได้ดอก
จ้าบังคับกันเชื่อบ่ได้ความเชื่อเฮาส่วนบุคคล พี่น้องเพิ่นนำผลไม้ ผลไม้มาให้
ดูสวย
ใช่หนองชนะแล้วน้อย
อืม
คนว่าเห็นจักเทียแบบ
อ่ะอันนี้ก็
ชนะแล้วท้ายถึง
หัวหมูเนาะพี่น้องเนาะ
น้อง
เพิ่นนำมาถวายกับพระวานพอพี่น้อง กับพระวาน น้ำแดงทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องเอาเว้าอีหยังได้ไว้
เดี๋ยวดอกไม้
ก็เฮาก็เอาอันนั้นมาเนาะ ถ้าสุขสมหวังเฮาก็สิมาอีก
เออที่กดไลค์กดแชร์ให้ดอก ซื้อช่องว่างได้เหรอเหรอแต่ว่าตะกี้
จ้า ยายหนุ่ยหัวละ
ยายนุ้ยหัวล้าน
เห็นอยู่เดี๋ยวนี้มันก็บ่ขึ้นยายนุ้ยของเจ้าอะ
ยายหนุ่ยหัวล้านจ้าเพราะว่าถ้าถ้าเข้าช่อง
โอ้เตี้ย
YouTube จังสิเห็น
เห็นเห็นโอ้เจ้าคือว่าเอาลงเพจ
จะลงดันเฮ็ด YouTube
เตี้ย
แม่น
เบิ่งใน YouTube แล้วพุ่น
จ้า
คือนั้นเข้าไปเบิ่งนั่นแท้
ฉันเป็นอันนั้นว่า
ยูทูบเบอร์
เออ
เปิดเราได้จนว่าได้เงินแล้ว
เตี้ย
เราได้เงินเดือนเราเด้อ
ฉันได้อันนั้นแล้วว่า
พายเงินพายทองก็มาแล้วบัดนี้สิน้ำโศกน้ำใสมาอีกเด้อบัดนี้เนี่ย
อันนะ เออเอาเอาใส่ไผเงินไผทองอยู่ทางไหน
อู้เด้พายเงินพายทองก็มาให้เราแล้ว
โอ้โอ้ทั้งพ่อน่ะโอ้ไผเงินไผทองเผื่อพี่น้อง
เดี๋ยวมาอีกอยู่
เออเนาะ พี่น้องเห็นด้วยความเชื่อเฮา
ละแล้วแล้วพุ่นละ
ลาบให้ได้
แม่น
มาขอเรากันแหม่บัดนี้น้ำโชคน้ำใสสิมาน้ำก้นบัดนี้
นั่น
แม่น
ห้วยปายังก็ได้นั่นตัวเรา
พายเงินพายทองมาเอามา
เออ
โอ้เรา
บ่มัน
ให้แล้ว
สมซื้อเราล่ะ
ธรรมดาเก่าว่าตาหาวันลือพุ่นนี่ล่ะ
เออ
เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เราก็สมซื้อเราก็
เออเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เป็นสมชื่อแล้ว
เออนั่น
อันนี้พ่อใหญ่บ้านเด้อพี่น้องนี่พ่อใหญ่บ้านกับผู้ซอยเพิ่นนี่พ่อใหญ่บ้านกับผู้ซอยเพิ่นของหมู่สิบสี่เฮา เออของบ้าน
ว่าที่ว่าที่เดี๋ยว
<coughs> ของอันบ้านหนองกรุง
มีวาสนาบ่เนาะเนาะ
<coughs>
เรา เจ้าพ่อเราสิได้
อ่าพอ
เตี้ย
อันอันดันว่าดันดันได้ยินที่กันดันเนี่ยนั่นนะเจ้าพ่อน่ะเราเว้าง่ายคือหยังด้วย
ซอยอยู่ด้วย
เราเว้าง่าย
ที่พึ่งทางใจเตี้ย
ว่าที่พึ่งทางใจของไผหลายๆคนพร้อมหมดแล้ว
หลายคนว่ะ
เออที่พึ่งทางใจของไผหลายๆคนแล้วก็เป็นจริงได้ผู้เด้
เฮ็ด
ของบ้านของกงของเรา
แม่น
เออ
ละว่าบ้านของกงของเรา
เฮ็ดแล้วเราสำบายใจเราก็เฮ็ดตัวเนาะ
ว่าเฮ็ด แม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดเลยเฮาบ่ได้เดือดร้อนผู้ใด
เออ
เออ
ที่เป็นตั้งใจของ
ความเชื่อไผความเชื่อมันที่พึ่งทางใจ ยายนุ้ยก็พึ่งอยู่นี่ตลอด
แม่น
พึ่งอยู่นี่ตั้งแต่ว่าตอนไหนอยู่ในท้อง
พูดแล้วเนาะก็เบิ่งก็เบิ่งสร้างเบิ่งมานี่คือแต่เราเลี้ยงสร้างเลี้ยงมาเลี้ยงไว้ก่อน
ว้ายว่า ตั้งแต่อันนั้นลูกสาวอยู่ในท้องจนลูกสาวมีลูกอีก <laughs> เพิ่งเพิ่งแต่มาแต่แตะก่อนแล้วเว้าเรื่องน่ะแต่ว่า
ดูว่า
ตั้งแต่พอตอนน้อยช่วงอยู่พุ่น
เอาเมื่อนี่
เอามาเห็นเรียก
เยตุ สวนประธานไปเยี่ยมวัดของที่ว่า
พี่น้องเพิ่นสู้กัน นะพากันมา
เฮ้ยเจ้าก็จะไป
จะมองเก่ามองเดิมเฮานี่ล่ะพี่น้องมองเก่ามองเดิมยายหนุ่ยก็เคยมาดูแล้วล่ะมองนี่เนาะ
แม่มันเป็นสีของแม่พรแม่พรเราบ่นั่นแม่พรเราบ่ได้ปืนดูนี่
มองนี่ยายหนุ่ยก็เคยมาดูแล้วเคยถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งดูแล้วแต่ว่า
เพิ่นตะหลายมื้อ
ก็บ่ทันเห็นผู้ที่มานำยายหนุ่ยจักเที่ย อันนี้เพิ่นมาเฮาก็มาเบิ่งมาสบเพิ่นเพิ่นมา
ไปรถหัวผู้ใดไปก็ เพิ่นก็สิเห็นหน้าเพิ่นนั่น
พอดีเนาะพี่น้องเนาะจากผลไม้รากไม้
เที่ยวได้เก่า
อีหล่าพวงมาลัยไปวางพระบานเอาวันอืม
บ่เป็นแล้วแม่
เดี๋ยวจะเฝ้า เอาถ้วยผู้ใดถ้วยไปหาแต่งถ้วย
สวยล่างก็บ่มี
เออสี่อืม
ตั้งเอาไหม หรือว่าน้ำมันล่าง
อืมบ่ได้เอากระคูมาเนาะเอาเนาะเอากระคูตักขึ้นมา
กระปูแต่เก่ามีกระปู
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยว
ผู้ว่าเสียง
ตักขึ้นมาเบียงเอามาแม่ถือไว้ให้ เออล้างถ้วยก่อนยังค่อยใส่หวานเออลงไป
น้ำไม่มองตักด้วยบ่
หาออกมันได้เจ้าอ่ะ
ตักเลย มามันสิตก
พ่อไปตัก ค่อยตักว่า เด็กของลงไปตัก
ลงมาเนี่ย
พยาบาล
นะพี่น้อง
ตักมาพยาบาลเฮ็ดเป็นตัวอย่างดู
เออ
อ๋อฉัน
พยาบาลให้เป็นตัวอย่าง
มีมีดตัวนี้บ่ได้เอามีดมาโอ้มีอยู่
เชือนไว้เด้
โอ้เอามีอยู่เดี๋ยวนั่นได้ปาดด้วย
เด้ เออเชือนไว้ละ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยที่พึ่งทางใจของไผหลายๆคนนั่นล่ะคือว่านั่นล่ะเสียไผเสียมันเนาะ เออความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ใด ศรัทธาอันใดเชื่ออันใดก็เฮ็ดอันนั้นล่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วสบายใจเฮ็ดไปเลยจ้า ชีวิตคนเฮาบ่ฮอดร้อยดอกพี่น้อง พอใจยังเฮ็ดไปเลยว่าแต่บ่เดือดร้อนเนาะจ้ะเนาะ
น้อยน้อยสิละ
อืม ชีวิตคนเราบ่ฮอดร้อย แต่ซุมื้อนี้ก็ล้นเอาล้นเอาเราบ่ฮอดร้อยก็ได้
ไปอื่นเพิ่นก็บ่
เอาเนี่ย มีมีปอนเรา เว้าแต่แต่เลี้ยงที่ประชุม เรา
ศาลเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง
ไปที่เป็นเลย
ความเสียไผความเสียมันคือว่า
ต้องให้มีดมาจุดนะมีต้องให้เพื่อนจุดด้วยไหม
อืม เออหาแต่จุดไว้บ่จุดดอกอันเพิ่นจุดหลายแล้ว
อืม
<laughs> บ่จุดดอกเอาได้ความอยู่ดีมีแฮงเอาได้แล้วละยาย
แค่เจ้าเป็นหยัง เจ้ามันดังแต่
อืม
ดังนี่อยู่บัดนี้เพราะนั่นมันสิ
อืม เอา
เอาเสียส่วนบุคคลได้จ้าเบิ่งเอาเด้อหัวหมูใกล้ๆน่ะ
อืม ใส่ยายหัวหมูก็มีเตี่ย
มันบ่ได้ยินออกมา
อยู่ใส่ยายมาซี่แม่ยาย
มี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 เบิ่งเอา
พอมัน คล้ายๆกับว่า
มาซี่
เบิ่งเอา
มาซี่แม่อยู่ใส่
เห็นไปเห็นมันด้วย
พอ
เตี้ยโอ้เห็นไผเห็นมันเพิ่นเห็นอยู่หัวหมูซั่นพี่น้อง
เปิดปั๊บมันสิปกติบัดนี้มันสิค่อยค่อยดังไปข้างใดข้างหนึ่งไปจังซี่ล่ะ
เอายายหนุ่ยบ่เห็น ฮะ ยายหนุ่ยบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
คล้ายๆกับคือจังมันสิมีปัญหาอยู่
ยายหนุ่ยบ่โศกทางนี้
โซนทางนี้ล่ะบ่ดังนะ
เนาะพี่น้องเนาะเออนี่แหละ
เอาเขาเอาไปจักหน่อยน่ะ พอไปเปิดได้เรียกนี่ดังดีอยู่ได้ยินชัดเจนอยู่ตอนประกาศว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้
แบบนี้จ้าแบบนี้ นี่ละ
พอบอกไว้บอกไปมันจะแหม่แหม่ลงไปคล้ายๆคืออย่าง
ผลหมากรากไม้ทุกสิ่งอย่าง
เออเออแต่ว่ามันที่ดังชัดไปครับ
ไอ้ส่วนเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวนี่ยายหนุ่ยสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวของเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ของที่เพิ่นเว้าต่อกันมายายหนุ่ยก็บ่ได้เว้าเองดอกก็มีผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามา
ยังว่าเรามันนี่ยังบาลาน จ่ายงานกันไป
คือส่วนตัวของพ่อศักดิ์สิทธิ์นี่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์นี่เรามักหวาน มักผลไม้มักผาหวานเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าของขาวของไอ้เราไอ้ อันนั้นน้ำอมฤตอีหยังนี่เราเราบ่ค่อยเราบ่เอาเลยล่ะจ้าแต่ว่า
ของพ่อ
เฮามาเว้าไว้ก็คือว่า
เพราะหลังๆมาคนฟังฟังบ่รู้เรื่องนะประกาศเว้าถึงว่าเราเว้าไป
แม่นเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เราบ่รับ ก็คือ ให้
บ่
เราเราก็สิเอาไปให้ผู้เลี้ยงช้างเลี้ยงม้าเราแบบนี้แหมพี่น้อง
เป็นบาง จังว่าล่ะมันจะเป็นอยู่ประมาณจัก
เออ เอาให้ผู้เลี้ยงช้างเลี้ยงม้าเราก็คือว่า
สามเทียสี่เทียที่ที่ที่เว้าเนี่ย
ก็ก็รับไปล่ะพี่น้องเราก็รับไปไปให้ผู้เลี้ยงช้างเลี้ยงม้าเพราะเพิ่นมีพละกำลังเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าต่อไปแบบนี้นะ
เออ ที่ที่เป็นลักที่เป็นอาการนี่เด้มันเป็นเรื่อง เนี่ย
แต่ส่วนตัวเราแท้ๆเรามักผาหวานมักผลไม้
เสื่อมพวก
เด้อพี่น้อง จ้า เป็นของขาวเป็นน้ำอมฤตจังซี่เราสิให้ลูกน้องเราพี่น้อง
เจ้าเดี๋ยวเรา เขาจะไป มีโอกาสจะไปเว้าพอดีเจ้า
จ้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้ามาแบบนี้เนาะ
ย่างออกไปฟังเครื่องมันสิคอยดัง
ยายหนุ่ยก็จำเพิ่นมา
อืมแม่นอยู่ผู้เว้า
สี่ เออเป็นล้างถ้วยล้างถ้วยล้างนี่ใส่ผ้าหวานพี่น้อง เออ เวลาจะแต่งกันจังซี่แหละพี่น้องกันมาพ้อกันซบกัน
ดีฟังฮอดฟังบ่รู้เรื่องฟัง
หลายคน
ยาน้องก็ว่าอยู่โอ้ย
พร้อมเอาใส่เลยลูกเอา
บางอันคือดังดีอยู่วันนี้คือเป็นจั่งซั้น
เออเอาเอาแต่งใส่ก่อน
ย่าง ขายบ้าน
ลูกสาวยายหนุ่ยเด้อพี่น้องลูกลูกสาวยายหนุ่ยหัวล้าน <laughs> ได้หลานยายหนุ่ยก็ได้หลานสาวแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เจ้าเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วมักหลานผู้หญิงนี่ไหนดอกยาย บ่แต่น้อยก็เป็นหลานเนี่ยฝากไว้เป็นหลานว่าออกง่ายๆว่าซั่นฮอดเจ็ดเดือนออกหมุนออกสามกิโลสองขีดอ่ะบ่แต่น้อยน่ะ
สมบูรณ์พร้อม
สมบูรณ์พร้อมบ่ได้อบพร้อม มาขอแล้วให้ฝากให้เป็นลูกเป็นหลานให้ออกง่ายๆเด้อปู่ซั่นฮอดบ่ทันได้ฮอดแปดฮอดเก้าซ้ำเจ็ดเดือนแม่ เจ้าว่าแม่
บ่ได้ให้ฮอดเก้าเดือน
บ่บ่เก้าเดือนเลยเจ็ดเดือนให้ว่าออกง่ายง่ายคักหลาย
ออกง่ายมาแล้วเนอะ
เออออกง่ายปานนั้นด้วยยายฮอดเจ็ดเดือนออกเนาะอืม อาจ้าสำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล่างก็ฝากไว้ส่ำนี้ได้อจ้าเด้อผู้ใดเสียทางนี้ก็ เบิ่งเอาพี่น้อง ปู่เพิ่นเบิ่งเห็นอยู่หัวหมู่ก็เห็นอยู่เนาะเออ ผู้ใดความเชื่อส่วนบุคคลผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อจ้าสวัสดีจ้า